เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับรุ่น เสือหมอบนะฮะ หลายๆคนน่าจะ รู้จักกันดีนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับซึ่ง สามสี่ ปีที่ผ่านมานี้ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสุดนี้มีราคาที่ขึ้น ออย่างรวดเร็วนะครับ เป็นพระเครื่องที่มีประสบการณ์มานานนะครับ สำหรับ แทบทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น ของหลวงพ่อสุดนะฮะใช้ได้ทุกรุ่นนะครับไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็นเหรียญเสือเพ่นหรือว่าเป็น เหรียญเจ้าทุยรุ่นแรกรุ่นไหนก็ใช้ได้นะครับถ้าเป็นหลวงพ่อสุดนะครับ ผม พอมีประสบการณ์ส่วนตัวกับเหรียญหลวงพ่อสุดในหลายๆรุ่นนะครับ วันนี้เป็นเหรียญเสือหมอบนะครับที่นำมาให้ชมเพลินๆนะครับลักษณะ นะฮะเป็นเหรียญหลวงปู่นะครับนั่งเต็มองค์นะครับเหรียญทรงรูปไข่นะ ด้านล่างเป็นเสือกำลังหมอบอยู่นะครับ เบสิกต่างๆนะครับ ต้องจดจำใบหน้าหลวงปู่นะครับจำรายละเอียดต่างๆนะฮะจำพิมพ์จำทรงให้ดีนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นบล็อกนิยมนะครับสังคติแลบนะ เป็นสังคติแลบนะครับ จะมีราคาที่สูงกว่าในเหรียญของ บล็อกธรรมดานะฮะ อันนี้ครับสังคติแลบ นี่ตรงนี้ครับเป็นรอยปิ้นออกมา อันนี้คือบล็อกนิยมนะครับสังคติแลบ อันนี้เป็นกระไหลทองนะครับเดิมๆนะครับ กระไหลทองเดิมๆนะฮะนี่ใบหน้าหลวงปู่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ความคมชัดต่างๆนะฮะ ความคมชัดต่างๆนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวยันตะกร้อนะครับ แต่เสือหมอบนี้จำนวนการสร้างค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะนะครับ ขอบปิ้นตั้งนะฮะเล็กน้อยนะครับสำหรับ ขอบด้านข้างนะของเหรียญนะครับปิ้นตั้งเล็กน้อยนะครับ เนี่ยขอบปิ้นตั้งเล็กน้อยนะครับหูเหรียญปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ลักษณะขอบตัด ข้างเหรียญนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสำหรับรุ่นเสือหมอบนะครับ ราคาเช่าหาปัจจุบันก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับเสือหมอบนะครับขึ้นอยู่กับว่าบล็อกอะไรนะฮะอ่าแล้วก็ ต่อโค้ดหรือเปล่ากระไหลเงินหรือเปล่าหรือว่ากระไหลทองหรือเปล่านะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็สำคัญสุดคือ ในเรื่องของความสวยงามนะครับ นำมาให้ชมเพลินๆนะครับเผื่อ จะมีประโยชน์กับ พี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้นะครับ ถ่ายๆเก็บไว้ดูนะครับอีกสิบปีเรามาเปิดดูก็ยังได้นะครับ โอเค